สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ ช่อง แตงโมเพชรลำเพลินนะคะวันนี้สลับกัน วันนี้จะ พามาเบิง รถบัสของเราติดแล้วนะคะ
ตีใส่น้ำมันนี่บ่
บรรยากาศภายในสำนักงานนะคะ
ไปเอาอันน้ำมันเกี่ยวรุ่น
ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราจะพากัน พารถบัสนะคะ ไปเขาอู มาเบิง
700พ่อว่าป้า
นี่ค่ะ
บ่
ก็ช่างเขา
เพราะว่า500
ประมาณมาเบิงให้
เออเอา 500ก่อนเพราะว่าคันสร้างมากคันมันไปได้เขาจะให้เพิ่นเติมต่างหากเติมไว้บ่ได้เดี๋ยวว่ามันนั่นนี่ เติมหลายบ่ได้
เอารถบัสเข้าอู่นะคะ ตอนนี้สตาร์ทติดแล้วเหลือแต่เอารถดึงได้ระบอป่ารถมาดึง
ฮะ
รถมาดึงได้ระบอ
ว่าดึงยังไงโซเฟอร์บ่ทันมาเฮาต้องถ่าโซเฟอร์ตัว
ไปโซเฟอร์จ้ะ
โซเฟอร์อยู่อู่เขาน่ะลูกเรามา
อ๋อ โทรบอกแล้วมันบอ
เบิ่ง เฮาสูบลมบัดนี้ก็ซื้อน้ำมันมาใส่ไว้ต้องถ่าสร้างอันโซเฟอร์มาตัว
ตอนนี้ทาโซเฟอร์ก่อนพี่น้อง
เอารถไถมาบ่มีโซเฟอร์จักสิไปจังได๋มันแล่นเองบ่ได้เด้
ดึง บอกมันใส่เกียร์ว่างมันแล่น หักพ่วงไม่ได้ก็สิว่าเป็นอยู่บ่แม่ก็ขับว่าเป็นบ่
โอ้ย มียิ่งบ่เป็นบ่เป็น แม่อย่านั่งนั่น
สิหัก
เขาสูบเขาเติมลมอยู่เห็นบ่น่ะเขาเติมลมข้างหลังจังซี่ก็เติมลมอยู่เติมเบิดคู่ล้อกัน
เรียบร้อยอ๋อกำลังเติม ตอนนี้กำลังเติมลมพี่น้อง
ซื้อน้ำมันมาใส่แล้วก็ถ่าโชเฟอร์โทรหาโชเฟอร์ให้ได้ โชเฟอร์มาก็มื้อแลงนี่บ่มื้อแลงเลยจักหน้อยก็ออกไปโลด
อ๋อ ไม่ต้องเช็คไฟก่อนไฟรถไฟฟ้ารถ
เออเช็คไฟเช็คเบรกเช็คหยังเบิดผู้แนวต้องให้โชเฟอร์มาสร้างมาพุ่นล่ะ
เสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศภายในสำนักงานนะคะ หลังฝนตกฝนตกแห้งค่ะ ตอนนี้ฝนตกแรงมากนะคะตกไปแล้ววันนี้สภาพเวทีที่ มือไหลพี่น้องอาจจะเห็นนะคะว่าวันที่เราไลฟ์ เวทีของเรา มันบ่ได้ ยังไม่สมบูรณ์นะคะนี่ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มมานะคะนั่นก็คือฟอร์หน้าของเรา มีฟอร์หน้านะคะตอนนี้เก็บแปลนเวทีไว้เพราะว่าฝนมันตกนะคะไม่อาจสิ ใครค่ะมีฟอร์หน้าขึ้นมาแล้วก็สองก็คือมีบันไดตรงข้างนะคะทั้งสี่หม่องก็คือมองนี้มองเทิงๆนะคะแล้วก็มองนี้มองนี้นะคะ จะมีบันไดขึ้นเลยค่ะ โครงเหล็กนะคะ คิดมาเสริมเดี๋ยวก็จะมีอย่างต่อเติมมาหลายๆอย่างอยู่ค่ะอย่างที่พี่น้องเห็นความเคลื่อนไหวทางผ่านทางช่องลุงสุขนะคะ ตอนนี้ก็เลย <laughs> กำลังโทรหาช่างอยู่ค่ะเดี๋ยวจะให้ช่างมาจากอูนะคะมาขับรถบัสขึ้น ผู้ใดเปิดหยังฟัง มาแต่โศกแต่เศร้าแท้
เอา ฟังขวัญใช้ว่าแสง
ป้า
มาเขาล้ำแต่ก่อน
เปิดอยู่นี่ใส่ลำโพง
พูดนี่เอามาแต่สวน
ป้า
<laughs> ต่อไปครอบครัวฉันจะมีแต่ความสุขไง
ด
ครัวนี้ไม่มีความเครียดค่ะ
โอ้พี่ดอกเบิ่งฟังหมอลำไวๆอยู่หมอลำคอยละวันผู้ใดโศก
เอา ไม่ใช่ก็เราเพชรลำเพลินใช่ไหมเราไม่ค่อยมีระเบียบเราต้องเอาระเบียบมาอยู่กับเรา
โอ้ ก็เลยเบิ่งระเบียบ
<laughs> จ้า
เพื่อให้มันมีระเบียบ
ก็ชอบเขาไงแต่ก่อนไปดูทีไรก็ร้องไห้ทุกที
โอ้ เฮ็ดหยังนี่
อ๋อแช่น้ำปูนค่ะ
แช่น้ำปูนจะทำอะไรกิน
จะบวชพระค่ะ
อ๋อ
<laughs> บวชฟักทอง
เขาคือว่าบวชแล้วเป็นหลวงแล้ว
เอาเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ
เป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเป็นเณรครึ่งหนึ่งเป็นพระแล้วค่ะ
โอ้ล่ะคะ
โดยค่ะอ๋อ
ป้า
เขามาถ่ายเนี่ยขออนุญาตฉันหรือยัง
โอ้ทำไมเหรอคะทำไมถึง
โอ้ต้องขอสิค่ะเพราะว่า
ทำไมคะ
เขาแบ่งเขตกันแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้เขตต้องอนุญาตขออนุญาตเหรอคะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าเขาแบ่งอะไรนะเขาเรียกว่าประมูลกันแล้วเรียบร้อยแล
โอ้ประมูล้แล้วอ๋อนี่เป็นเขตต้องอนุญาตโอ้เขตห่วงห้าม
ว อ่า ใช่ค่ะ
โอ้
อ้อมหนูป่ะจ้อย
เออออม
<laughs> อย่ามาว่าฉันขี้เกียจนะ
แต่ได้ยินแต่ว่าอันบวชบักอือบวชบักอือใส่ผงชูรสดำพะนะ
โอ้ยก็บ่ละบ่ใส่ละผู้ใดหาว่าหามา
แม่นอยู่บ่
บ่ลีสิใส่เนี่ย
เอาคือซื้อมาอย่างหลวงอย่างไรให้เอา
เอาซื้อมาไว้เขาถูกบริษัทเขาสิขายบ่ออกเขาก็ต้องซื้อซอยเขา
บ้า มีหอยของหวานเสิร์ฟ
โอ้ยขันสันตัวน้องครัวเพชรลำเพลินสิมาอยู่กินแบบอึดๆอยากๆเป็นไปบ่ได้
เอาบ่ได้มีแต่ข้าวสารมาให้เขาหนึ่งอีกกินเองบ่เดี๋ยวนี้
มีเบิดชูเนวค่ะตะเข่ากำ เขาได้เบอรี่เขาได้เบอรี่เขากำมามีนอกนั้นมีเบิด
ขอนะ มีเบิด
อยากยังได้กินคะ
ข้าวสารข้าวเปลือก ข้าวปลายก็มี
เข้าไปก็มี
เออ
แต่ว่าบ่ใส่
ว่าใจ โอ
กะจัง้สิลา
ตามีหอนของหวานค่ะพี่น้องมื้อนี้มีของหวานให้กินนะคะ
ย่านลูกหลานจ้อย
อยากจอย
ผู้ใดมาอยู่นี่อย่าคิดว่าสิจอยนะคะ
มันเปลืองผ้าเด้แม่เอ้ยคิดดีๆเด้อ
แต่นี่โตนอยู่ดอก
มัน มันเปลืองผ้าอยู่เด้
FC อยากให้แต่หมอลำจอยแต่ว่าแม่ครัวอยากให้หมอลำอ้วน
เออ
ใบเตยก็หอมดีแต่เนี่ยหอมดีดี
สัก สักอะ เอาใบเตยเนาะ
หอมดีครับมันเป็นใบเตยน้อยใบเตยใบน้อยๆเฮ็ดแปลงสนะพี่น้องลูกหลานเนี่ยอยู่ได้กินได้อยู่ดีกินดีเขาก็มีแห้งใจค่ะ
พี่น้องค่ะ เออ เฮ็ดไปนำซิมไปนำ
โอ้ยบ่อยากว่าแม่ครัวนี่จอยบ่ลงมาโลด
เมนูเล็ก
เอาก็อย่าโศกอะไรทั้งนั้นก็ได้
เออเดี๋ยวว่าคือโศกคักโศกแน่ก็เลยยาวว่าผู้ใดโศกซะเด้ สิมาโศกคักแท้
มาขวัญใช้ว่าแสงค่ะ
โอ้มาก
มากหลายสมัยก่อนแต่เป็นสาวซ้ำน้อย
โอ้เป็นสาว
แต่ตอนเป็นสาวมากเบา
โอ้
ไปเบิ่งหมอลำแล้วก็ให้นะหมอลำตอนสมัยตะกี้
โอ้เป็นสาว
เอาผู้ชายมาอย่างมาหลายแต่มาเทละสองลูก
ได้ยินเสียงผู้สาวก็เลยมาจอบเบิ่งนะ
โอ
โอ้
ดีเสียงค้นสาว
คิดอยู่ว่าสิได้ คิดอยู่ว่าสิได้
โอ้บ่คิด
เสียใจเด้อ เขาบ่หนีอีนี่บ่เบิดเด้อบ่ได้ใจง่ายกับผู้ชายได้ทางนี่
บ่ได้ใส่ใจง่ายเด้อบ่
โอ้ยเห็นไหมใส่เสื้อกระแดงก็บ่ได้ใจง่ายเด้อ
ยังก็
กล้าว่าฉันสะดิดสะดิ่ง
เออจับเออจับ เออจับได้มาจับด้วยมาจับด้วยเอามาจับมันด้วย
อันนี้ก็สาวซ้ำน้อยเนาะ
มาจับมันด้วย
มาอย่างนี้ก็คือค้อน อันนั้นเขาก็เคยมีผัวแล้วอันนี้ก็บอกเคยมีเนาะ
มาตาย
อันนั้นเขาบ่เคยผ่านมือชาย
แล้วสู เออ
เขาบ่เคยผ่านมือชาย
โอ้ย
เขาก็ยังปิงปิงอยู่เนาะสิมาบ่ายเขาจังไร้
โอ้โอ ยตายแล้ว โอ้ย
เคยเห็นผักนายกบ่
เป็นยัง
ผักอดีตนายก
ผักอีหยัง
ผักอีตู
ฮันเดมันยังมาบางอย่างเด้
อันนั้นตู่
โอ้พี่น้องเมนูค่ะ
มาค่ะพี่น้อง เย็นนี้
มาเด้อค่ะ
กินฟักทองล้วนๆนะคะกับแกง
ฟักทองประมาณกะละมังหนึ่งแต่ว่าน้ำประมาณ5 ลิตร
โอ้ยอันนี้น้ำแช่เฉยๆ
ไม่ฟักทองประมาณเราใช้ประมาณสี่หน่วยค่ะแต่ว่าใส่น้ำประมาณเน้นเห็นสดน้ำนะคะ
หางเครื่องบ่หลายค่ะมื้อนี้หางเครื่องมาบ่หลายเขาก็เฮ็ดตามปริมาณมนุษย์ที่สิมารวมกัน
เออ ครัวเปิดตลอดพี่น้องค่ะ24 ชั่วโมง
เปิดตลอดค่ะแต่ว่าอัน4-5 ทุ่มกับปิดล็อกค่ะเอาไว้จะส่วนเอาไว้ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
เพราะว่า คันเขาบ่เฮ็ดจังซั่นมันก็ มันมีหมาตัวนึงเที่ยวของมานี่อีหลี
โอ้ย
เที่ยวไล่ๆมานี่ค่ะเออหมาตัวสีขาว
มาสีขาว
มันทาน้ำมือมันมาอันนี้แม่โมคันมีของกินมันขึ้นมาขวดมาเคลียร์ลงแหม่ของเขาก็กระจัดกระจาย
เป็นยัง มันส่องหาน้ำกินเนาะ
นี่หาของอยู่
ก็เลยกลายเป็นขั้วพี่น้องก็ขั้วก็เลยใหญ่มาพี่ค่ะบัดนี้อันมองหันก็เลยเอาไว้เป็นมองซ้อมดนตร
แม่นเป็นหม่องซ้อมดนตรีมันีจังบ่อ่อนอัวกันพี่น้อง
แมนค่ะ
หม่องนี้ก็มีงบเฮ็ดเด้แต่ว่าสร้างบ่ทันว่างมีงบแล้ว FC ให้มาแล้ว
อ๋อ มีงบแล้ว
8,000 หรือเท่าไหร่นี้แหละประมาณนี้แหละ
ขอบคุณค่ะแต่ว่า
สิเฮ็ดเสื้อหม่องนี้ออกไป
ให้ผู้ใดสร้างสาเหตุ
ก็สิสร้างนี่ตัว
อ๋อโอเค
สร้างสั่งสร้างสั่งสั่ง
สร้าง นี่ค่ะเดี๋ยวถ่ายสร้าง้
มีงบแล วนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
วันนี้ก็ได้รถมาถมที่3รถค่ะ
รถอะไร
รถเอาดินมาถมให้ค่ะเขาคิดรถละ300ติดหนี้เขาอยู่900นะ
ป้า อ๋อ อ๋อติดนี่
รถเข็นนะคะ
รถเข็นบอกโอ้ยว่าเป็นรถอันนั้นดำอ๋ออันนี้มองนี่ก็ได้งบไม่เห็นแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เหลือรอช่างว่างนะคะเด้อนะคะนี่
รถเข็นค่ะ
หาช่างว่างนะคะช่างมาทันได้ว่าง เดี๋ยวสั่งว่างคนติดต่อออกมาให้นะคะโอ้รอช่างว่าง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยว ก็ติดตามกันเด้อนะคะว่าจะเป็นแบบไหนขอบคุณพี่น้อง FC นะคะขอบคุณค่ะ